มันหมายความว่าอย่างไร
แสดงว่าเขาให้ผ้าไว้
ถูกต้อง
อ้าวแล้วนี่รอยฉีกขาดแสดงว่าต้องมีอีกผืนหนึ่ง
แสดงว่าต้องมีเจ้าของอีกชิ้นหนึ่ง
พระเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น เองควรคิดว่าข้าทำอะไรต่อไปดี
ผ้าผืนนี้มีรอยฉีกขาดคนที่ทำองค์หญิงเป็นถึงขนาดนี้ได้ต้องมีอีกผืนหนึ่ง ไหมมันต้องต่อติดกันได้
ใช่
นะเพราะมีตีนตุ๊กแกอยู่
เออถูก
ต้องมีอีกฟากหนึ่งใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง
เราก็เป่าประกาศไปทั่วหัวมุมเมืองถ้าเกิดใครมีผ้ามาต่อติดกับผ้าผืนนี้ได้ก็จะยกลูกสาวเนี่ยให้เป็นคู่ครองไปเลย
เออ
คนนั้นเป็นคน
เป็นความคิดที่ดีมากเพราะฉะนั้นรับคำสั่งเร่งปฏิบัติ
พระเจ้าค่ะ รับได้เก้า
จงออกตามหาเจ้าของผ้าผืนนี้
พระเจ้าค่ะ
ทั่วสารทิศไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือชาติไหนๆ
พระเจ้าค่ะ
จงประกาศให้ทั่วว่า
ได้เลย
หากใครมีผ้าผืนเดียวกันดอกเดียวกันลายเดียวกันและสามารถต่อติดได้กูจะมอบรัชนีเป็นคู่แต่งงานทองทะลุฟักหลักทะลุแปดพร้อมอีกเมืองหนึ่งขึ้นมาก่อน
พระเจ้าค่ะเธอพระองค์เข้าพักได้เดี๋ยวหน้าที่นี้กระหม่อมฉันจะจัดการเองเอ๊ะตังใคร
โชคดี ไปแล้วครับ